ดูนั่งเรียบร้อยใช่
นี่แหละถ้าเก็บผักไปทางไหนอะไรอะไรนะลาบเป็นหน้ากอง
มาลุยมาลุยผักคาวตองฉันอีกแล้วติ
หอมของใครพูดใหม่
เจ้าฝากค่อยปลูกไว้
จำได้ไหมวันแรกพูดว่าไง
ไม่เอา
พี่ไม่กิน
ไม่เอา
พี่ไม่ชอบกินมันเหม็น
อืม ดูดูดูแล้วมันระบาดด้วย
เดี๋ยว นะ
อืม นี่ พี่เอาไปทำน้ำปั่น พี่เพราะจริง ๆ แล้วพี่ว่ามันมันคาวใช่ไหม
ใช่ไหมอืม
พี่ก็คิดว่ามันจะคาวเพราะ
อุ้ยเดี๋ยวเอาไปฝังด้วยนะอืม
น้ำผักผลไม้ปั่นน่ะ เออ เฮ้ย อร่อยว่ะ
ใช่ไหมมันเป็นยาเนี่ยอืม
เออหอมว่ะ
เอาถอนนี่เผื่อเอาลากไปด้วยถ้ามันหลุดมานะฮะ
ดูดูดูไอ้แบบนี้เขาเรียกอะไรน่ะ
<laughs> กิน
กินล้างกินผลาญ
นี่คิดถึงคิดถึงอะไรรู้ไหมคิดถึงผักเสี้ยนค่อย ปีที่แล้วจำได้ไหมค่อยดองสามครั้งแจกชาวบ้านอยู่อะ
อ่าใช่
มาปีนี้ขึ้นมาหลอมมาแหลมโอ
อืม ก็บอกแล้วกินล้างกินผลาญกินไม่ให้มีลูกมีหลานต่อ
้ ไม่ได้ปล่อยให้มันออกดอกเลย อันนี้จะไปฝังอีกของค่อยปลูกตั้งนานเราไม่ค่อยงามนะ
ต้องเอาขยะไปเอ่ออันนั้นไปโถมมันไว้ นู่นน่ะถอนข้างตรงนั้นน่ะจะได้รากยาวมากแล้วถอนง่ายเออ
ลืมไม่ได้
อันนั้นก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะได้เนี่ยแทน
หลายปีแล้วนั้นเนี่ยเนาะ
อืม อืม ใช่
จำได้เลยไปลักขโมยบ้านเขามาพี่ป้องเอามาฝากไว้หน่อย
ฝาก อืม
พี่ไม่เอา
ไม่เอา